ตัวเอง เขาขอโทษ เขาแค่ล้อเล่นเองอ่ะ ก็ ก็ไม่ทำทำไมหรอก เขาก็แค่ล้อเล่นนิดเดียวเองอ่ะ ก็คิด แล้วที่ตัวเองล่ะ เที่ยวไปมองคนอื่นอ่ะ เขาก็ไม่ชอบนะ เขาก็พยายามแก้อยู่อ่ะ ตัวเองก็รู้นี่ว่ามันต้องใช้เวลา ก็รู้ว่าไม่ชอบ แต่เขาก็พยายามแก้อยู่ไง เบื่อ เออ ไม่รักก็ไม่ต้องรัก นาย
ครับ
เป็นแฟนกับเราปะ
ฮะ แล้วเขาอะ
ตอนนี้โสด เพิ่งเลิก ก็ตัวเองอ่ะพูดว่าเขาก่อนน่ะ เอ้ย ก็ตัวเองอ่ะคิดว่าเขาก่อนน่ะ เขาล้อเล่นอ่ะ
ล้อเล่นเหรอ แล้วมันตลกไหมอะ ล้อเล่นก็จะได้ของเล่น แต่โยคงไม่เป็นของเล่นของใครหรอกนะ เพราะเรื่องความรักสำหรับโยอ่ะมันเป็นเรื่องใหญ่
บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไปยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ อ้าวอ้าวยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ อ้าว
โอ้เตง ยังดูไม่ออกอีกเหรอ ว่าที่เขาทำไปเนี่ยเพราะอะไร อ่ะ
คงมีสักวัน วันที่เรากลับมาเหมือนเดิม ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไป
มองหาแฟนอยู่เหรอครับ
มองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนให้มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าอย่างเดิม ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนให้มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าอย่างเดิม
เรามีเพลงพิเศษนะครับปกติไม่ค่อยได้เล่นเพลงนี้นะครับเป็นเพลงเก่าๆก็ เพลงนี้มอบให้กับ คนที่ทำให้ความรักเรามีจริงนะครับทำให้ความรักจากสองมิติจากความฝันเป็นความจริงได้นะครับชื่อว่าสามมิติ
ฟังไกลๆแบบนี้ ก็เพราะไปอีกแบบเนาะ
อืม
จะมีฉันรอ
เอ้ย โทษทีว่ะเหลือตังค์แค่นี้
พี่หยก เมื่อกี้เจอปลาหมึกด้วยอ่ะหน้าเหมือนพี่หยกเลยอ่ะเป็นย่างกับปลาหมึกวะเนี่ย
เนี่ยครับ
ขอบคุณนะ
เอ้ย แบ่งกันดิ
พี่หยก น้าไม่ชอบกินเอ็นอ่ะ มันจะกระดือยอ่ะ กินให้หน่อยดิ อร่อยปะ
เอา
หือ
ติดคอว่ะ
อุ้ย แป๊บนึงนะพี่หยก ป๊าป๊าโทรมา ฮัลโหลป๊า
เฮ้ยหยก กูไม่ชอบอีน้ำนมนี่เลยว่ะ
ทำไมวะ กูก็ไม่ชอบให้มึงไปไหนมาไหนกับเฮียตีนั่นเหมือนกันแหละ
ทำไมวะ
ไม่รู้อ่ะ มันไม่ค่อยถูกชะตาไงไม่รู้
มึงเดือดร้อนอะไรเนี่ย เขามาจีบกูนะเว้ยไม่ได้จีบมึง
กูหึงเว้ย <laughs> กูล้อเล่น
กวนตีนจริง
มึงเชื่อจริงไหมล่ะ เฮ้ย ก็ มึงจะชอบใครก็เรื่องของมึงดิวะ กูไม่เห็นเกี่ยวอะไรเลย
เออก็เหมือนกันอะ หยก กูไม่ได้คิดกับมึงแค่เพื่อนนะเว้ย